เกษตรกรบางส่วนในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เริ่มปรับตัวนะคะจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนั้นมาเป็นการปลูกเกษตรอินทรีย์อย่างเต็มรูปแบบค่ะหลังจากที่ได้รับการส่งเสริมจากภาคเอกชน แล้วก็มีตลาดรองรับนะคะก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนค่ะจนล่าสุดนะคะเริ่มมีคนสนใจค่ะมีการปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนั้น มาทำการเกษตรอินทรีย์มากขึ้นนะคะติดตามรายงานของคุณวสันต์ปัญญาเรือนค่ะ
ครอบครัวปิงกุลช่วยกันเตรียมแปลงที่กำลังจะปลูกผักในระบบเกษตรอินทรีย์เต็มรูปแบบภายในสวนบ้านช่างเครื่องบน ตำบลช่างเครื่อง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อส่งขายยังตลาดรับซื้อในตัวเมืองเชียงใหม่ ก่อนหน้านี้ครอบครัวปิงกุลทำการเกษตรโดยพึ่งพาสารเคมีมาโดยตลอด เพราะทำง่ายและส่งขายได้ทั่วไปแต่ไม่สามารถกำหนดราคาได้ จึงมีความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบเกษตรอินทรีย์แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะไม่มีตลาดรองรับ หลังจากที่มีเอกชนเข้ามาให้ความรู้และส่งเสริมทางด้านการตลาดจึงปรับเปลี่ยน เนื่องจากการใช้สารเคมีนั้นส่งผลกระทบสุขภาพทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค
การทำมันก็ดีในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ที่ครอบครัวครับเวลาลูกลูกว่างเสาร์อาทิตย์ เอามาร่วมทำกิจกรรมได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ <coughs> สามารถแจกแบ่งเพื่อนฝูงอะไรได้ครับ แล้วดีกว่าเดิมไหม ก็ การทำอินทรีย์ครับมันถือว่าค่อนข้างยากครับต้องใจต้องนิ่งด้วยครับ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆเริ่มไปถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ล่าสุดเริ่มมีชาวบ้านในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่รวมกลุ่มหันมาทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้น และเริ่มลดพื้นที่การปลูกข้าวโพดลง แม้จะอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนแต่การได้รับความรู้และวิธีการทำเกษตรอินทรีย์อย่างถูกต้องทำให้มั่นใจว่าการทำเกษตรอินทรีย์จะสามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคง และมีตลาดรองรับที่ชัดเจน รวมถึงจะส่งผลดีกับสุขภาพทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค
เพราะว่า คนแต่ก่อนมันถ้ามันเป็นแมงหน่อยก็ว่าพักเป็นแมงมาดีกินอ่ะ เขาก็ อันนี้อ่ะเขามาซื้อเขาก็ต้องตามหาสตางค์เนาะเพราะว่าตามหาสตางค์เพราะว่าเป็นซื้ออย่างอ้อนเขาก็ต้องทำอย่างอ้อนอ่ะจ้ะ แต่คนมาเดี๋ยวนี้มันหักสุขภาพ เนาะ มันได้มันเปลี่ยนชีวิตมาหักสุขภาพก็จะมากินผักอินทรีย์แม่ก็เลยเขาปรับชีวิตว่าเราลงมาทำอีบอ ชีวิตเราก็จะได้ดีขึ้นเราก็จะได้กินสิ่งที่มันดีขึ้นอ่ะ
ก่อนหน้านี้กลุ่มเชียงใหม่วิสาหกิจเพื่อสังคมได้สนับสนุนให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มทำเกษตรอินทรีย์ เพราะพื้นที่อำเภอแม่แจ่มถือว่ามีการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างข้าวโพด ที่มีความจำเป็นต้องใช้สารเคมีรวมไปถึงการเผาตอซังที่ซ้ำเติมปัญหาฝุ่นควัน จึงได้เข้าไปส่งเสริมเกษตรกรที่มีความพร้อมจะปรับเปลี่ยน โดยเฉพาะด้านการตลาดเพื่อให้เป็นตัวอย่างและเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ เพราะอันตรายจากสารเคมีตกค้างส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง วสันต์ ปัญญาเรือน ThaiPBS รายงาน